สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ ยี่สิบหก เดือนกันยายน สองห้าหกแปด มาแบ่งปันนะคะ งวดล่าสุดหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เจ็ดสี่สี่สี่หนึ่งห้า มาแค่ตัวเด่นนะคะ มาแค่ตัวเด่นห้าเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะ มาลุ้นงวดวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ชุดสามตัวจะอยู่ด้านบนนะคะ วันนี้ให้เด่น หนึ่งห้าเก้า รอง แปด นะคะ วิ่งรูดนะคะ เน้นไปที่ ห้า และ เก้า นะคะ ระวัง เก้า กับหัวเป็น หก ด้วยเด้อ ชุดเน้นนะคะ เน้นให้ สาม ชุดเนาะ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ห้าเก้า นะคะ อ่า คำนวณได้ตัวเดิมนะคะ หนึ่งห้า เนาะ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ห้าเก้า นะคะ หนึ่งเก้า กับหัวเป็น หนึ่งหก ด้วยนะคะ ห้าเก้า กับหัวเป็น ห้าหก ด้วยเด้อ ชุดกันนะคะ ก็จะกันให้ แปดสอง หกเก้า แปดเก้า แปดสี่ นะคะ เลขฝันนะคะ เลขฝันแอดนะคะ ศูนย์สามสอง นะคะ อ่า แอดตัดให้เนาะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ สำหรับเลขฝันเนาะ แอดติดไว้ให้นะคะ เผื่อ อ่า มีคนชอบนะคะ สำหรับเลขตารางนะคะ หนึ่งแปด เจ็ดสอง ห้าเก้า นะคะ ระวังเก้ากับหัวเป็นหกนะคะ ยังไงก็เฮงๆปังๆนะคะ วันนี้เนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า